มาค่ะที่มีแผนว่าจะเลี่ยมกรอบสักองค์แล้วอยากจัดเต็มนะคะให้ดูความแตกต่างของแต่ละกรอบที่อยู่ด้านข้างค่ะซ้ายที่ชี้อยู่เนี่ยค่ะจะเป็นเกลียวโปเต้ประกบเกลียวคู่ฝั่งขวาจะเป็นเม็ดทองผสมหลอดทองประกบเกลียวคู่ค่ะความแน่นนี่แน่นๆเท่าๆกันเลยนะคะแต่อยู่ที่ความชอบว่าองค์ประกอบพอมองจากด้านหน้าแล้วเนี่ยความสวยงาม detail จะต่างกันเล็กน้อยค่ะส่วนด้านบนกรอบนั้นอยู่ที่ความเยอะความน้อยของแต่ละคนเลยว่าชอบจัดเต็มระดับไหนนะคะเพิ่มเกลียวโปเต้แบบนี้หรือจะเพิ่มเม็ดทองไข่ปลาข้างบนขอบด้านบนก็ได้ค่ะกรอบนี้นะคะด้านบนขอบเป็นแบบซุ้มนะคะไล่มาจากหัวสิงลงมาส่วนองค์นี้ค่ะเยอะไม่แพ้กันค่ะแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะด้านข้างจะเป็นเม็ดทองเรียงกันติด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 กันเลยนะคะแตกต่างจากฝั่งซ้ายมือที่มันเป็นเม็ดทองผสมกับหลอดทองประกบเกลียวคู่จะเป็นเกลียวโปเต้ประกบเกลียวคู่แต่ละแบบความสวยงามลูกค้าลองเปรียบเทียบดูกันค่ะให้อารมณ์ต่างกันเล็กน้อยแต่มันคือ detail เล็กๆน้อยๆนะคะที่เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละท่านค่ะผิวด้านบนกรอบนั้นใครที่ชอบความแน่นลูกค้าจัดไปได้เลยค่ะทั้งเม็ดทองทั้งไข่ปลาทั้งเกลียวโปเต้แบบเรียบๆยกเป็นทองแล้วแกะลายลึกๆอยู่ที่ความชอบค่ะแล้วคุณราคาชอบแบบไหนมาออกแบบแล้วมาทำกันที่รักศิริคลองหลวงนะคะ